ชีวิตมือปราบขยะ อาชีพผู้เสียสละ รู้หรือไม่ ทุกค่ำคืนตั้งแต่ช่วงตี 3จนถึง 8 โมงเช้าของเขตเทศบาลเมืองคอหงส์ ขณะที่คนส่วนใหญ่นอนหลับพักผ่อน ยังมีกองทัพรถสีเหลืองจำนวนหลายคัน พร้อมเจ้าหน้าที่ประจำรถหลายชีวิตยังคงต้องออกทำงานเก็บขยะ ตามเส้นทางในเขตเทศบาลเมืองคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นหน้าที่ของพวกเขาเหล่านี้ ต้องรับผิดชอบไปจนกว่าพวกเขาจะลาออกจากงานหรือเกษียณ คนเก็บขยะหรือพนักงานเก็บขนขยะมูลฝอย อาชีพที่ถูกมองด้วยความรังเกียจ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ หรือแม้แต่จะให้จอดรถขนขยะหน้าบ้าน เพราะกลิ่นขยะเหม็นโชยจนต้องปิดปากปิดจมูก น้อยคนนักที่จะเลือกอาชีพนี้ แต่พวกเขากลับยอมรับและกล้าทำแม้จะโดนดูถูกเหยียดหยามก็ตาม ซึ่งนับเป็นอาชีพที่น่ายกย่องในความเสียสละเพื่อบ้านเมืองสะอาดและน่าอยู่ ทุกค่ำคืนตั้งแต่ 3 นาฬิกาจนถึง 8 โมงเช้า ทีมเจ้าหน้าที่เก็บขยะของเทศบาลเมืองคอหงส์ซึ่งมีพื้นที่ถนนหลายสายชุมชนแออัด และบริเวณซอยเล็กๆจำนวนมาก ตลอดการทำงานทำให้รู้ว่าพวกเขาทุ่มเททำงานอย่างหนักและเต็มที่ ต้องนำรถสามล้อเข้าซอยเพื่อนำขยะออกมาขนถ่ายไปยังรถคันใหญ่อีกทอด ก่อนนำไปถ่ายทิ้งในบริเวณพื้นที่ทิ้งขยะแบบฝังกลบ พื้นที่ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ ซึ่งห่างจากเทศบาลเมืองคอหงส์ถึง 18 กิโลเมตร อาชีพพนักงานเก็บขยะต้องพกใจมาทำล้วนๆ ฝนตกฟ้าร้องก็ต้องตากฝนต้องลุย หากรอฝนหยุดขยะจะเน่า เวลาฝนตกก็จะทำงานเหนื่อยหนักเท่าตัว เพราะขยะจะมีน้ำหนักมากขึ้น เนื่องจากฝนที่ตกลงไปในถัง ถุงขยะที่มัดปากถุงมาก็ต้องฉีกขยะออก เพื่อง่ายในการอัดและไม่กินพื้นที่บริเวณในรถขนขยะ ถ้าไม่คัดแยกขยะอาจเก็บขยะไม่หมดซอย เพราะจะอัดขยะไม่ได้ ของแข็งอัดแล้วจะคืนตัวทำให้เต็มเร็ว ซึ่งเป็นปัญหาของการเก็บขยะที่ประชาชนไม่เคยคัดแยก ที่สำคัญช่วงที่ฝนตกบริเวณที่ทิ้งขยะในพื้นที่บ้านพรุ รถบรรทุกขยะต้องวิ่งไต่ขึ้นเขามา ซึ่งหากฝนตกก็เสี่ยงกับการรถไถลออกข้างทาง เจ้าหน้าที่เก็บขยะสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพชีวิตของพวกเขาที่ต้องอยู่ท่ามกลางความเสี่ยงทุกวินาที เมื่อทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดจากพวกเขาแล้ว ผู้ที่เคยคิดดูถูกหรือเดินหนีห่างด้วยกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ของพวกเขา คงจะมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจและช่วยกันคัดแยกขยะมากขึ้น เพราะหลายคนคงลืมไปว่าถ้าไม่มีพวกเขาบ้านเมืองก็คงไม่สะอาด